สวัสดีเจ้าพบกับกวางปาแอ่วเจ้า ตอนนี้กวางไม่ได้ไปที่ไหน แต่ก็ไปอยู่ <laughs> หมายความว่ายังไง คือมาใกล้ๆบ้านเจ้า นี่คือน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดเจ้า หลายคนก็จะ คุ้นเคยกันดี ถ้าติดตามกวางมาเนาะ ก็อยู่ใกล้บ้านกวางเนาะ ก็จะมี ถ้าวันหยุดวันว่างก็จะมาขายของที่ร้านอุ้ยใจเนาะ ก็เป็นของผลิตภัณฑ์แฮนด์เมด แล้วก็เสื้อผ้าพื้นเมืองต่างๆเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังจะสงกรานต์ ใกล้สงกรานต์แล้ว น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดขึ้นชื่อว่าน้ำพุร้อนก็คือต้องร้อนแน่นอนมันก็ แต่ว่าที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดของเราเนี่ยมีม่านหมอกน้ำแร่เจ้า เป็นน้ำแร่ที่คือมันเป็นละอองฝอยแล้วเนาะ มันทำให้น้ำมันเนี่ยมาร้อนแล้วกลายเป็นละอองฝอยเย็นๆ ซึ่งเป็นละอองฝอยน้ำแร่ นั่นไง กวางก็เลยจะพามาดูนี่เลยเจ้า ถึนถึนถึนน้องม่วนใจ น้องม่วนใจก็ดูหมอกนะเนาะ น้องม่วนใจก็มาดูหมอกเหมือนกันนะเนาะ มันก็ลึก มันก็ลึก หันนะ หันนะ หันหมอกอยู่หันนะ หันก็หันหมอกก็ โอ้น่ะหมอกอยู่ปุ่นนะเนาะ เนาะ หมอกน้ำแร่เนาะ <laughs> งงอยู่ เหมือนใจงงอยู่ อันนี้คือหมอกน้ำแร่นะเจ้า ปาตากล้องเดินผ่านได้ไหม ปะได้ อันนี้คือน้ำแร่จากบ่อเลย ก็คือต่อสายตรงมาจากบ่อ แล้วก็เอามาพ่นละอองฝอยเพื่อ หนึ่ง ให้ความชุ่มชื้น สอง ระบายความร้อน สาม ดักจับฝุ่นควันเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้คือเชียงใหม่ คือติดอันดับโลกแล้ว ติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้ว หลายๆรอบ หลายๆครั้งในแต่ละวันเนาะ ละอองฝอยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอ่อ สามารถดักจับฝุ่นได้แล้วก็ให้อากาศในบริเวณที่ ปื้นหมอกปื้นฝอยเนี่ย มันก็จะดีขึ้นนะเจ้า <laughs> อุ้ยใจก็ค่อยเอาม่วนใจเอว แต่ว่าเดี๋ยวละอ่อนน้อยจะเมื่อยจะบ่สบาย อุ้ยใจก็เอาหมวกขึ้นใส่เนาะ เอ็นดูล่ำเนาะ แล้วก็อันนี้คือน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดบ้านเราเจ้า ถ้าใครได้มาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติหรือว่าแม่แอวน้ำตกเนาะ ใครจะขึ้นไปแอวปังไฮก็ดี แม่กำปองก็ดี หรือน้ำตกต่างๆที่ผ่านบ้านปงกุมผ่านน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดก็มาแวะแอวที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดได้เจ้า มีม่านหมอกน้ำแร่ฮื้อมาเดินผ่านฮื้อมาพ่นละอองฝอยรับความชุ่มชื้น แล้วก็ได้แร่ธาตุซึมเข้าสู่ผิว ซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เลยเจ้าเนาะ ปีนี้ปีแรกนะ แล้วก็ต่อไปก็จะขยายไปตรงบริเวณหน้าร้านเนาะ ก็จะ ก็จะขยับขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเจ้า แต่แค่เดินผ่านเนี่ยมันรู้สึกได้ถึงไอเย็น
ไปงั้นไปแนะนำเลยว่าน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดมีอะไรบ้างนะทีนี้
น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดกับตอนนี้นู่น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 
เอ่อช่วงวันหยุด
อันนั้น นั่นก็คือมี มีบ่อ บ่อน้ำแร่นั่นแหละ แต่ว่าสำหรับเฮอเล่นน้ำ เล่นน้ำแบบ แบบ แบบไม่จำกัดเวลา เป็นบ่อน้ำแร่ที่เราเล่นบึดบึดบึดกันนั่นนะ คือสามารถมาแช่น้ำแร่เล่นน้ำในสระได้คนละห้าสิบบาทโดยไม่จำกัดเวลา เนาะแล้วก็จะมีบ่อต้มไข่ บ่อต้มไข่ซึ่งก็กวางก็ไปต้มไข่หลายๆครั้งแล้วเนาะ ก็กินไข่ต้มน้ำแร่กันได้ นี่ไง อันนี้ก็เป็นบ่อที่เด็กน้อยกำลังเล่นน้ำกันอยู่ คนละห้าสิบบาทไม่จำกัดเวลานะเจ้า แล้วก็น้ำพุร้อนบ้านเฮานี่ก็เปิดจนถึงสี่ทุ่ม เริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะเจ้า ถ้าช่วงกลางวันใครร้อนยังไม่อยากอาบน้ำแร่ก็มาอาบช่วงตอนเย็นก็ได้ แดดร่มลมตกอากาศก็จะ อาจจะอากาศก็จะเริ่มเย็นมาเนาะ แช่น้ำร้อนก็จะสบายตัวขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบ่อสำหรับต้มไข่ ก็สามารถเอาไข่มาต้มหรือว่ามาซื้อที่นี่ก็ได้ บ่อต้มไข่ ต้มไข่ ต้มไข่ หลักๆก็จะมีไข่เป็ด ไข่ไก่ แล้วก็ ไข่นกกระทา ไข่ต้มน้ำแร่เนาะ ก็คลิปก่อนหน้านั้นก็ มาต้มไข่กัน บ่อยอยู่เนาะ ต้มไข่ใส่มาม่า เหมาะขนาด นี่ก็เป็นบ่อต้มไข่นะจ๊ะ ก็จะมีที่ห้อยฮื้อเลย เอาตะกร้ามาแล้วก็ห้อยแล้วก็จ่อมไปได้เลยเนาะ ก็ประมาณ ประมาณแปดนาทีเป็นไข่ออนเซ็น สิบนาทีเป็นไข่ยางมะตูมเนาะ ถ้าสุกเลยก็สิบห้านาทีนะจ๊ะ ก็ใช้ระยะเวลาที่เร็วกว่าเพราะว่าน้ำร้อนเนาะ อาจจะเร็วกว่าน้ำพุร้อนอะไรที่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็น แช่เท้าฟรี แช่เท้าน้ำแร่ อ่า ฟรี ก็สามารถเข้ามาแช่แล้วก็เลือกระดับความร้อนได้เลย ต้นๆนี่ก็ระดับร้อนนะเจ้า เพราะว่าน้ำร้อนเพิ่งเปิดลงมาเนาะ ท้ายๆก็จะเย็นหน่อยสบายหน่อยนะจ๊ะ ถ้าใครมาก็สามารถไปซื้อตั๋วซื้อตั๋วอาบน้ำแร่เนาะ ตรงนู้น ศาลาตรงนู้นที่มีตู้เจ้าน้อยอยู่หั่น ค่ะ แล้วก็สามารถมานวดแผนโบราณกันได้ นวดแผนโบราณก็จะอยู่ตรงตึกนี่ นี่นี่นี่
ตรงนี้
ใช่ แม่แอ่วก็ได้เจ้าเปิดทุกวันถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูร้อนเราก็ยังเปิดนะจ๊ะ มีที่ที่สำคัญคือมีสเปรย์น้ำแร่ เพื่อทุกคนมาซึมซับน้ำแร่เข้าผิวหนังกันเย็นๆเจ้า ไป <laughs> เลิก อ้าว <laughs> ดีด กินนี่ กินนี่ มันคันเหงือกนะ อืม มันฮ้อนนะ ผื่นขึ้น
เอาไปโต่งน้ำนะ
อืม <laughs> สอบมัน